สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับกลับเข้าสู่ช่อง Sawdoi Story อีกหนึ่งคลิปนะคะ วันนี้ตอนนี้จะมาตัดหลายวันแล้วโอ๊ยไปงานศพเพิ่งมาค่ะ ก็เลยเพิ่งจะได้มาตัด เดี๋ยวเราก็จะได้ตัดกันเนาะโอ้ยหลายวันละ อันที่จริงว่าจะตัดตั้งแต่เมื่อวาน ทีนี้ทากาวแล้วมันไม่ติดยังไงไม่รู้ แล้ววันนี้พอดีก็ติดงานไปงานศพ ไปงานผีตกป่าก็เลย เพิ่งจะได้มาตัด เนาะเดี๋ยวตัดแล้วจะได้ไปส่งแต่ลายใหม่ยังไม่ได้ขึ้น โอ้ยได้ตัดสักทีแล้วก็จะได้เย็บเอาดีแบบนี้นะ ถ้ามันลายเดิมสีเดิมนี่มันไม่ต้องเพราะว่าเราขึ้นใหม่ก่อน ให้มันพอม้วนได้แล้วเราค่อยตัดแต่ทีนี้ อันนี้ลายใหม่สีใหม่ยังไม่รู้ ว่าลูกค้าจะเอาแบบไหนลูกพี่ก็เลยให้ตัดก่อนนะแล้วค่อยเย็บเอา มันอาจจะทุลักทุเลตอนขึ้นหน่อยถ้ามีการเย็บอะ เดี๋ยวมันก็ไม่เป็นไรผ่านมาหมดทุกสนามแล้วแหละความยุ่งยาก ยากกว่านี้มีอีกไหมต้องพูดแบบนี้นะ <laughs> ต้องพูดแบบนี้แหละตอนนี้ยากกว่านี้มีอีกไหมอันนี้ก็ปล่อยทิ้งไว้ก่อนนะคะ เดี๋ยวเราต้องมาเนี่ยเดี๋ยวมาเริ่มผืนใหม่ อันนี้ก็ทอเปิดหน้าแรกไว้ละ อันนี้ก็ปล่อยทิ้งเนี่ยติดกาวเสร็จแล้วมันก็จะอยู่เห็นไหมถ้าเราติดกาวเสร็จแล้ว มันจะไม่ หลุดไม่อะไร นี่ เดี๋ยวทีนี้เราก็มา แกะนะคะ เราก็จะมาแกะออก ดูซิดูซิ อันนี้ก็ต้องโยนทิ้งข้างหลังก่อนเกะกะ โยนทิ้งไป เสร็จอีกแล้วหนึ่งพื้นนะ โอ้ทิ้งเอาไว้ข้างล่างก่อน เนาะเนาะเนาะ เฮ้ยเสร็จสักที นี่ผืนใหม่ไม่รู้ว่าจะต้องเจอสีอะไรลายอะไรอยู่เนี่ยใครจะเอาสี ตอนนี้เอาผืนนี้ให้เอาไปส่งก่อน ไปงานศพเพิ่งกลับมาเดี๋ยวก็ พอดีเดี๋ยวจะได้เอาไปส่งที่ ร้านที่บ้านลูกพี่ ตอนที่ม้วนนะมันมีหลายชั้นเกิน มันเป็นแบบโอ้หนังสือพิมพ์ โอ้ยหนังสือพิมพ์อันนี้ใช้ไม่ได้แล้ว หนังสือพิมพ์ก็พอใช้นานนานไปนานไปก็ต้องทิ้งเพราะว่ามันเปื่อยเนาะ หนังสือพิมพ์ยิ่งหายากๆอยู่หนังสือพิมพ์เก่าๆเดี๋ยวนี้รู้สึกว่าเหมือนเขาจะไม่ค่อยผลิตกันแล้วเนี่ยไม่มีใครอ่านหนังสือพิมพ์แล้วทั้งเขาทั้งเรา <laughs> เนี่ยเห็นไหมต้องทิ้ง ก็ยังไม่ทิ้งหรอกเก็บไว้ก่อน เดี๋ยวค่อยพิจารณาใหม่ <sighs> เสร็จสักที วันนี้ก็คง ต้องหางานอะไรมาทำ ไม่รู้ลูกพี่จะจ่ายงานใหม่มาเลยหรือเปล่าอันนี้ก็ยังไม่รู้เนาะ ตัดตัดตัด เวลาตัดนี่ต้องระวังหน่อย มืออย่าเผลอเชียว ต้องยกให้ห่างๆลายผ้า ไม่งั้นเผลอเข้าไปนิดเดียวเรียบร้อย นี่เสร็จแล้วนะคะ กรรไกรนี่ก่อนเนาะ จริงๆแล้วมันคมนะ แต่ว่าเวลาเราตัดมันตัด ไม่ถนัด โอเค นี่ค่ะเสร็จแล้วอีกหนึ่งผืน <laughs> สวยไหมสวยไหม นี่ พอดีสาวดอย <laughs> ไปงานศพมาใส่ชุดสีดำยังถอดแค่เสื้อแขนยาวก็เลยอ่ะไม่เป็นไร นี่ เอกเสร็จไปอีกหนึ่งผืนนะคะ ยังไม่ได้จัดพอไปตัดออกมาก็อันนี้เลยแต่ยังไม่ได้จัดให้เข้าที่เข้าทาง จริงๆแล้วเดี๋ยวต้องดึงต้องอะไรให้มันเข้าที่เข้าทางอยู่ สำหรับคลิปนี้ก็ แค่นี้ก่อนนะคะขอบคุณทุกเม้นทุกไลค์ทุก subscribe ที่เข้ามาชมนะคะขอบคุณค่ะขอให้อยู่ดีมีสุขนะคะบ๊ายบาย